หนึ่งสิ่งนี้คือการสอนให้ลูกพูดคำว่าหยุดฉันไม่ชอบ หยุดฉันให้เธอตีฉันไม่ได้ หยุดฉันให้เธอแกล้งฉันไม่ได้นะคะ คือให้เขาเอามือป้อง แล้วให้เขาบอกว่าหยุดนะคะ คุณไปซ้อมกันที่บ้าน หรือว่าเป็นจำลองตุ๊กตานะเล่นกันเออเด็กคนนี้แกล้งเด็กคนนี้ตุ๊กตาตัวนี้แกล้งตุ๊กตาคนนี้โอ้ฉันทำแบบนี้หยุดฉันให้เธอทำกับฉันแบบนี้ไม่ได้ ถ้าเธอยังไม่หยุดหยุดฉันจะบอกคุณครูนะ ถ้าเธอยังไม่หยุดฉันจะเดินหนีออกไปแล้วนะ เมื่อเธอพร้อมเล่นดีๆ เล่นให้ปลอดภัยเธอกลับมาเล่นกันใหม่ได้ สอนลูกง่าย ๆ แบบนี้ก่อนนะคะ เพื่อเขาจะได้ปกป้องตัวเองได้ในเบื้องต้นก่อนนะคะ เพราะว่าบางทีคุณครูอาจจะมาไม่ทัน บางทีคำพูดที่มันยาวเกินไปก็อาจจะช่วยไม่ได้แต่ว่าหยุดนะคะ ก็จะทำให้เพื่อนหรือคนที่แกล้งแบบเฮ้ยสตันไปนิดนึงนะคะ มีส่วนทำให้ลูกนะคะ ลดการถูกบูลลี่ได้นะคะ ลองนำไปสอนลูกดูนะคะ แล้วเจอครูแพทภัทรวดีเชี่ยวชาญการเลี้ยงเด็กใหม่ค่ะ